เอ้า เป็นวิดีโอเหรอเนี่ย น้องเฟลินโชว์ใส่ที่คาดผมหน่อยค่ะ เอาคุยกับพ่อเหรอ อ๋อ โชว์ โชว์ โชว์พ่อใส่ที่คาดผมให้พ่อดู โอ้โห น่ารักจังเล
อืมกันเลย
ย ไหนดูซูมใกล้ๆสิ <laughs> น่ารักจังเลย อือหือ เอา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 ใส่ให้ทอมมี่ด้วย ทอมมี่หัวโตอ่ะ ใส่ให้พ่ออ่ะ อืม ใส่ให้พ่อด้วย <laughs> พ่อก็หัวโตอ่ะ ใส่ให้ทอมมี่ ควิดควิดควิด <laughs> ใส่เองหรือยังคะ สวยไหม หืม I love you เฟลินจัง ใส่ที่คาดผมให้พ่อ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี ห้าเจ็ด น้องเฟลินหนึ่งขวบกับสี่เดือนค่ะ โชว์ใส่ที่คาดผม ใส่ให้พ่อด้วยใช่ไหม เอ๊ะ เล่นกล้องละ <laughs>